เต้ยจรินทร์พร ควงคู่เจโต จัดทริปเดินป่า สำหรับคู่รักซุปตาร์เต้ยจรินทร์พร เจ้าของบทบาทมาตาลดา กับเพื่อนร่วมทางแฟนหนุ่มเจโตปณิธิ โดยเต้ยจรินทร์พรนั้นได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว เป็นโมเมนต์แห่งความสุขของทั้งสอง ที่มีการพักผ่อนแบบส่วนตัว ดื่มด่ำธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์ โดยเต้ยนั้นได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า วันแรกเกือบตุยเดินตั้ง 26 กิโลกว่า เท้าจะหลุดฝนตกอีกต่างหาก แต่เพื่อนเดินทางดอกไม้และธรรมชาติ ระหว่างทางช่วยฮีลใจเอาไว้ ถึงแม้จะไม่มีภาพคู่แต่ข้อความของเต้ยนั้น ก็ชัดเจนเลยว่าคลั่งรักไม่เบาจริงๆ